10 ปีก็จะเสียเวลาในการพิมพ์อีเมลตัวเอง 60 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเวลาตรงนี้นะครับ ถ้ารวมๆกันแล้วก็เอาไปทำอะไรที่เราชื่นชอบแล้วว่าคิดว่าสำคัญได้มากกว่าครับ เคยเป็นไหมครับที่ต้องพิมพ์อีเมลของตัวเองประมาณ 10-20 ครั้งต่อวันนะครับ หรือว่าต้องพิมพ์ชื่อตัวเองซ้ำๆในโทรศัพท์นะครับ เพื่อกรอกอะไรบางอย่างนะครับ หรือว่าต้องพิมพ์ address นะครับที่อยู่นะครับ ตลอดตลอดนะครับ รู้ไหมครับว่ามันเสียเวลาชีวิตมากขนาดไหนสำหรับ Physics and Productivity นะครับ คลิปนี้จะพาไปดูนะครับการ ทำ text replacement หรือว่าการแทนค่า text นะครับ หรือว่าข้อความนะครับ โดยการพิมพ์ shortcut ในมือถือนะครับ โดยเฉพาะ iPhone หรือ Android ก็น่าจะมีนะครับ เราไปที่ setting นะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็ลากลงมาแล้วกด search นะครับ search คำว่า shortcut ครับ นะครับ แล้วเราก็ไปที่ text replacement หรือว่าการแทนค่าข้อความครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นนะครับว่าผมมีการแทนค่าข้อความนะครับอยู่แล้วก็คือ z email ถ้าผมพิมพ์ zem นะครับ ก็จะขึ้นอีเมลของผมครับ z name ครับก็จะขึ้นชื่อของผมนะครับ หรือว่า zphn นะครับ ก็จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของผม นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ช่วย save เวลาชีวิตของผมไปได้เยอะนะครับ เรามาดูกันว่าทำยังไงครับ เมื่อเราเข้ามาที่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ไปกดบวกครับ ตรง phrase ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะให้มันมาใช้แทนที่ครับ ผมอาจจะพิมพ์เป็นอีเมล อีเมลนะครับ at นะครับ gmail.com สำหรับท่านก็ทุกท่านก็อาจจะเขียนเป็น phrase นะครับ ก็คือเป็นอีเมลของท่าน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น shortcut นะครับ เวลาจะพิมพ์อีเมลของเราเองก็นึกถึงคำนี้นะฮะก็เป็น xem นะครับ กด save ครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะมาลองดูนะครับ ก็แค่กดตรงนี้ครับ ถ้ากด xem ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นมาให้แทนว่าเป็นอีเมล @gmail.com ก็กด space bar ก็คือแทนที่ได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อยากจะบอกว่า Tip and Trick ตัวนี้มันดีมากๆครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราต้องพิมพ์อีเมลของเราเองนะครับ ประมาณ 10 ครั้งต่อวัน เสียเวลาประมาณ 10 วินาทีนะครับ สมมตินะครับ ซึ่ง 10 วินาทีนี้นะครับ ก็เป็น 6 ครั้งก็ได้ครับ คูณกันเข้าไปนะครับ6คูณ10 ก็เป็น 60 วินาที แสดงว่า 1 วันเราจะเสียเวลาไป 1 นาทีครับ 365 วันหรือ 1 ปีก็จะเสียเวลาไปเท่าไหร่ครับ 6 ชั่วโมงใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ถ้า 10 ปีก็จะเสียเวลาในการพิมพ์อีเมลตัวเองนะครับ เท่าไหร่ครับ 60 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเวลาตรงนี้นะครับ ถ้ารวมๆกันแล้วก็เอาไปทำอะไรที่เราชื่นชอบแล้วว่าคิดว่าสำคัญได้มากกว่าครับสำหรับ Physics and Productivity Channel นะครับ วันนี้นะครับก็ขอจบตรงเพียงเท่านี้นะครับ หากใครนะครับต้องการที่จะทราบ Tip and Trick ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนได้นะครับ ขอบคุณครับ